สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอ Safety Dojo แบบจำลองการทำงานกับไฟฟ้าในห้องควบคุมไฟฟ้าค่ะ แบบจำลองนี้นะคะ มาจากความต้องการที่จะสร้างความตระหนักถึงอันตรายจากการทำงานกับไฟฟ้า ซึ่งมีความเสี่ยงสูงในการบาดเจ็บหรือการเสียชีวิตหากไม่ใช้อุปกรณ์ป้องกันที่เหมาะสม คณะผู้จัดทำนะคะ จึงจัดทำแบบจำลองนี้ขึ้นมา เพื่อจำลองสถานการณ์อันตรายที่อาจเกิดขึ้นจริง และแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของการสวมใส่ถุงมือป้องกันไฟฟ้า ผ่านกลไกการทำงานที่แสดงผลการเคลื่อนที่ของกระแสไฟฟ้าในร่างกายของหุ่นจำลองผู้ปฏิบัติงานค่ะ
วัตถุประสงค์นะคะ 1. เพื่อจำลองการเดินทางของกระแสไฟฟ้าผ่านร่างกายของผู้ปฏิบัติงานค่ะในกรณีที่สวมใส่และไม่สวมใส่ถุงมือป้องกันไฟฟ้าค่ะ 2. นะคะ เพื่อสร้างความตระหนักในความสำคัญของการใช้อุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคลในงานไฟฟ้าค่ะ 3. นะคะ เพื่อให้เห็นถึงผลกระทบและความเสี่ยงที่เกิดขึ้นจากการละเลยมาตรการป้องกันความปลอดภัยในงานไฟฟ้าค่ะ
แบบจำลองนี้นะคะจะประกอบด้วยสภาพแวดล้อมเสมือนจริงในห้องควบคุมไฟฟ้า หุ่นผู้ปฏิบัติงานซึ่งมีวงจรไฟฟ้าและหลอดไฟอยู่ภายใน ส่วนบริเวณมือนะคะจะมีการติดแผ่นทองแดงนำไฟฟ้าไว้ ตู้ควบคุมไฟฟ้าที่มีการติดแผ่นทองแดงไว้ข้างตู้ และระบบวงจรไฟฟ้า เช่นถ่าน สายไฟ สวิตช์เปิดปิด และกลไกที่ทำให้หุ่นสามารถเคลื่อนที่ได้ค่ะ
ค่ะ ความโดดเด่นของแบบจำลองนี้นะคะ เป็นการนำแนวคิดเรื่องวงจรไฟฟ้ามาปรับใช้ในการจัดทำค่ะ โดยหากเป็นวงจรไฟฟ้าปกตินะคะ ที่มีการต่อสายไฟ หลอดไฟ แล้วก็รางถ่านเข้าด้วยกันเนี่ย เมื่อวงจรไฟฟ้าครบก็จะสว่างขึ้นนั่นเองค่ะ แต่ถ้าหากมีการตัดวงจรนะคะ ด้วยการตัดกระแสไฟฟ้าค่ะ หรือมีการนำฉนวนไฟฟ้านะคะ มาติดตั้งเนี่ย ก็จะทำให้หลอดไฟไม่ติดนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ ถุงมือฉนวนกันไฟฟ้าอันเล็กอันนี้ค่ะ จึงเป็นตัวเอกในการตัดวงจรไฟฟ้าของแบบจำลองเรานั่นเองค่ะ
สถานการณ์ที่ 1 เป็นสถานการณ์ที่ผู้ปฏิบัติงานจับตู้ควบคุมไฟฟ้า โดยที่ไม่ได้สวมถุงมือฉนวนกันไฟฟ้า สถานการณ์ที่ 2 เป็นสถานการณ์ที่ผู้ปฏิบัติงานจับตู้ควบคุมไฟฟ้า โดยที่สวมใส่ถุงมือฉนวนกันไฟฟ้า
ค่ะสำหรับความแตกต่างของ2สถานการณ์นะคะ จะเห็นได้ชัดนะคะว่าในสถานการณ์ที่1เนี่ยผู้ปฏิบัติงานค่ะไม่ได้สวมใส่ถุงมือกันไฟฟ้านะคะทำให้กระแสไฟฟ้าจากตู้ควบคุมไฟฟ้าเนี่ยเคลื่อนที่เข้าสู่ตัวของผู้ปฏิบัติงานค่ะ ส่วนในสถานการณ์ที่2นะคะ เมื่อผู้ปฏิบัติงานเนี่ยสวมใส่ถุงมือฉนวนกันไฟฟ้าทำให้กระแสไฟฟ้าจากตู้ควบคุมไฟฟ้าค่ะ ไม่สามารถเคลื่อนที่เข้าสู่ตัวผู้ปฏิบัติงานได้นั่นเองค่ะ
นวัตกรรมนี้มีประโยชน์ในการเพิ่มความตระหนัก และทักษะด้านความปลอดภัยให้แก่ผู้ปฏิบัติงานในงานไฟฟ้า สามารถใช้ในการฝึกอบรมเพื่อให้พนักงานหรือบุคคลทั่วไปมีความเข้าใจในอันตรายของไฟฟ้า และเป็นการส่งเสริมให้ผู้ปฏิบัติงานมีการสวมใส่อุปกรณ์คุ้มครองภัยส่วนบุคคล หรือ PPE มากยิ่งขึ้น
สุดท้ายนะคะ ก่อนที่พวกเราจะจากกันไป พวกเราขอฝากไว้ว่าปลอดภัยไว้ก่อนด้วย Electrical Warrior ค่ะ